บอกจุดพิกัดຮ້ານ buffet ที่สามารถตักเองได้แบบจุกๆ คนหนึ่งเพียงแต่ 99,000 กินได้บ่อั้นบ่จำกัดเวลา แล้วมาเบิ่งวัตถุดิบที่ได้ มีทั้งกุ้งลายเสือไซส์น้อย พร้อมด้วยกุ้งขาว ปลาหมึกบัง ปลาหมึกบ้วง และกะหนวดหมึกหยาก มีทั้งยองงัว สามชั้น นมหมู และกะซี้นงัว นอกนั้นก็ยังมีปลาดอลลี่ ฮอทดอก เต้าหู้ เห็ดเข็ม เป็นประเภทของกินเสริมก็จะมีทั้งกุ้งแช่น้ำปลา พิซซ่า นมส้ม และกะแลม พร้อมด้วยน้ำแข็งใส สามารถหยิบและกะเฮ็ดกินเองได้แบบบ่อั้น มีดนตรีโฟล์กซองม่วนๆ ให้ฟังอีก ราคา 99,000 จะเอาคุ้มส่ำใดเนาะ คู่ฮัก nuklengton ขอภูมิใจเสนอຮ້ານ King Buffet ຮ້ານເພິ່ນນະກว้างขวางดีเลยเด้อ มีหลายมุมหลายโซนให้เลือกนั่ง มีทั้งแบบโต๊ะแคมปิ้งและกะโต๊ะสูง สำหรับอาหารแม่นเฮาตักเองตามที่บอกไปตอนต้นคลิปหั่นล่ะ อาหารเพิ่นก็เก็บไว้ในห้องแอร์เย็นเจี๊ยบเลย แล้วมาเบิ่งอาหารที่เจ๊ใหญ่ตักมา ถาดบักใหญ่ ประมาณว่าตักถาดเดียวนี่อิ่มจุกไปเลย ถือว่าสมราคาอยู่ได้ทุกคน และอีกหนึ่งทีเด็ดขอยกให้น้ำแจ่วเข้มข้นคักขนาด แม่นไผมักซดแจ่วฮับฮองว่าติดใจแน่นอน กุ้งแช่น้ำปลากะแซ่บ บ่เผ็ดหลาย รสชาติพอดีกิน หรือจะเป็นกุ้งต้มคุยกับแจ่วส้มแบบนี้กะแซ่บบ่แพ้กัน คักกว่านั้นก็ต้องยกให้จุ่มซี้นงัวนุ่มๆ คุยกับแจ่วสุดเข้มข้น คำนี้แสงออกปากเลยทุกคน แอดบิวอารมณ์ให้สักขนาดนี้ ฟ้าวพากันมาจัดด่วนเด้อ ไปก่อนก็ได้แซ่บก่อน เดี๋ยวจักหน่อยคนไปหลายจะได้แย่กันได้ บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง แอดขอแนะนำเลย ຮ້ານ King Buffet ຮ້ານເພິ່ນเปิดทุกมื้อเลยเด้อ ตั้งแต่เวลา 5 โมงแลงเป็นต้นไปจนถึง 11 โมงแลง ຮ້ານເພິ່นตั้งอยู่แคมทางใหญ่เขตบ้านจีนายโม ซอกบ่ยากดอกเด้อทุกคน อยู่ใกล้ๆ วงเวียนโมงใหญ่เลย ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง เดี๋ยวแอดฝากเบอร์โทรกับโลเคชั่นไว้ให้ตื่ม